ก็โอเคนะ อันนี้ก็จะเป็นรูปเขาเรียกว่าทุกตัวละครที่เราได้ทำไปในคลิปนี้เนาะสำหรับคนที่ขี้เกียจเข้าไปดูคลิปแบบเต็มๆเนาะก็สามารถดูจากในนี้ได้เลยนะ ก็โอเคนะครับกับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับอยู่กับผมเอ็มคนเดิมเลยนะครับนะซึ่งคลิปในวันนี้นะเราก็อยู่กันกับเกมที่เรารักอย่าง Anime World Tower Defense กันอีกแล้วนะ
Guys, look!
เกมที่เรารัก เย่ก็คลิปในวันนี้นะไม่ใช่คลิปการมาดูตัวละครเนาะแต่ว่าจะเป็นคลิปที่อาจจะค่อนข้างมีสาระสักนิดนึงนะเพราะว่าได้มีคนคนหนึ่งเนาะที่ใช้ชื่อเขาเรียกว่าชื่อช่อง YouTube ว่าชาเนาะ CHA นะซึ่งเราไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหมเขาได้มาทำการคอมเมนต์คลิปเราเมื่อวานเนาะซึ่งพูดประมาณว่าเกี่ยวกับการจัด tier list ตัวละครนะแล้วก็แนะนำตัวละครแล้วก็เกี่ยวกับทีมเรื่องการทีมเอาไปเล่นอะไรประมาณนี้แหละเนาะซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำตามที่เขาคอมเมนต์กันไว้เว้ย โดยเราจะเขาเรียกว่าอ้างอิงจากการที่เราใช้เล่นจริงๆเนาะ จะไม่ได้อ้างอิงจากคนอื่นนะ เพราะว่าเราจะใช้ตัวเองอ้างอิงนะ ก็คือเราจะหยิบตัวละครแค่ที่เราใช้จริงๆนะ ส่วนตัวไหนไม่ใช้ก็จะตัดทิ้งมันไปเลยเนาะ เราจะคัดมาแต่ตัวละครที่ feel แบบว่าหาหรือว่า craft หรือว่า evo แล้วได้ใช้จริงๆนะ นี่เป็นไงคลิปเปิดมาก็มีสาระแล้วนะ ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงเราไปเริ่มกันเลยละกันเนาะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากตัว Miracle ก่อนนะ หรือว่าตัวระดับ MR เนาะ โดย MR ก็จะมีตัวละครประมาณนี้เลยนะ ซึ่งเราน่าจะเก็บครบเนาะ โดยเดี๋ยวเราจะไล่ดูไปทีละแถวเลยนะ ซึ่งแถวแรกเนี่ยผู้โชคดีมีทั้งหมด 3 ตัวเนาะ โดยตัวแรกเนี่ยที่เราจะแนะนำก็เป็น Shining Star Idol เนาะ ก็จะเป็น I นั่นเองนะ เป็นตัวละครระดับ MR นะ ซึ่งน้อง I เนี่ยจากที่รู้ๆกันอยู่แล้วนะว่าเป็นตัวละครที่ใช้ฟาร์มตังและเขาเรียกว่าบวก damage ให้ตัวละครเราได้เนาะ โดยน้องไอเนี่ยสามารถหาได้จากการที่ไป craft ที่ตู้ Miracle เลยนะ ซึ่งน้องไอเนี่ยเราแนะนำให้หาเป็นตัวแรกๆในเกมเลยนะ ไม่ต้องไปใช้หรอกบูบงบูมานะ หรือว่าตัว L เนาะ ตัวต่อไปเนาะก็จะเป็นเจ้าซงจินอูนะ หรือว่า Shadow Monarch นั่นเองเนาะ โดยซงจินอูเนี่ยจะบอกว่าเป็นตัวเฉพาะทางก็ได้นะ เพราะว่ากูไม่ได้เอาไปเล่นจริงๆทุกด่านนะซงจินอูเนี่ยคือส่วนตัวเราเอาไปใช้แค่ด่านของ Boss Rush แล้วก็ Random Unit เนาะสำหรับการใช้ตัวซงจินอูเนาะ ก็คือเราใช้แค่2ด่านนี้นะ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยเราเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเล่นเกมนานๆเนาะ หมายถึงว่าแบบดึง wave นานๆนะ เพราะฉะนั้นซงจินอูเนี่ยมันเป็นตัวที่ค่อนข้างตอบโจทย์เนาะ เพราะว่ามันอัพแค่ตัวเดียวเนาะ แล้วมันก็มี summon แล้วมันก็มีตัวเดินตามทางอย่างเงี้ย มันทำให้เราไม่ต้องเล่นอะไรเยอะนะ แล้วก็ตัวต่อไปเนาะก็จะเป็นเจ้ายูตะนั่นเองนะ หรือว่าในเกมชื่อยูกะเนาะ ซึ่งก็เป็นตัวเฉพาะทางอีกแล้วนะสำหรับเจ้ายูกะหรือว่าลิกยูตะนั่นเองเนาะ โดยเจ้ายูตะเนี่ยเป็นตัวละครที่เอาไว้ลงในด่านเขาเรียกว่าด่าน Metal นั่นเองนะ หรือว่าด่านที่เป็นตัวละครต้องใช้ cri นะ อีเวนต์เนี่ย Meteor Rush นะ ก็จะเป็นตัวละครที่ใช้ cri เนาะซึ่งพอเรามีเจ้ายูตะแล้วเนี่ยจะทำให้ด่าน cri มันง่ายมากเนาะเพราะว่า passive ของพี่แกเนี่ยมันคือตีติด cri เนาะ100%นั่นเองนะ แต่มันก็ต้องพ่วงมากับการที่เราต้อง craft ตัวเพิ่มเนาะก็จะเป็นแถวที่2นะก็จะเป็นเจ้า Dark Flame Lover นั่นเองเนาะเราจำชื่อจริงๆมันไม่ได้แล้วนะก็จะเป็น Dark Flame Lover เนาะโดยเจ้า Dark Flame Lover เนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่มี passive Charm นั่นเองนะก็จะเอาไว้ combo กับเจ้ายูตะเนาะซึ่งถ้าเล่นยูตะนะคุณต้องเอาตัวที่มี charm ไปด้วยนะ ซึ่งจะทำให้เราเสียสล็อตไป 2 ช่องนะ อันนี้ก็เพื่อนเป็นข้อเสียของเจ้ายูตะนั่นเองเนาะก็นั่นแหละอย่างที่บอกไปเนาะข้อหลักๆของตัวนี้ก็คืออัพมาเพื่อเอา charm นั่นเองนะ แต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยไอ้ Dark Flame เนี่ยเราแนะนำว่า มันไม่ค่อย work กับต้นเกมนะ เพราะว่าเจ้า Dark Flame เนี่ยต้นเกมมันตีเป็นแบบลายนะ ซึ่งมันเล็กมากนะ ไอเนี่ยมันน่าจะเหมาะกับ late game ซะมากกว่านะ ต่อไปนะก็จะเป็นเจ้า Power Reaper นะ หรือว่าไอโอโตซาก้านั่นเองเนาะซึ่งเจ้าโอโตซาก้าเนี่ยมันมีข้อดีเลยก็คือมันมี passive เป็น random นั่นเองนะ แล้วก็จะมี skill ให้กดเป็นย้อนเวลา 30 วินั่นเองนะ ถือได้ว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่เอาไว้ยื้อ wave ได้นะ แต่ว่าเราเอาไว้เล่นจริงๆก็แค่ด่านม็อบนะ เอาไว้ลง raid ม็อบนั่นเองเนาะ ต่อไปนะก็จะเป็นเจ้าเซนคุนะที่เราเพิ่งจะได้มาแบบสดๆร้อนๆเลยนะก็คือถ้าเราให้เราพูดเนี่ย เจ้าเซนคุเนี่ยมันเก่งกว่าไอนะ ถ้าสมมุติว่าคุณมีเซนคุกับไอเนี่ยแล้วต้องเลือกหนึ่งตัวว่าใช้ตัวอะไรเราแนะนำให้เล่นเซนคุนั่นเองนะ มันตอบโจทย์ทุกอย่างเลยเว้ยมีทั้งบวกระยะ บวก damage บวกเงินแบบเดนจิ บวกอาหารนี่ต่างหากก็คือตัวมันครบเครื่องมากเลยนะ นั่นแหละนะถือว่าเป็น choice ละกันเนาะถ้ามีไอเซนคุก็ใช้เซนคุถ้าไม่มีเซนคุก็ใช้ไอนั่นเองเนาะ แล้วก็จะเป็นอีก2ตัวสุดท้ายนะก็จะเป็นเจ้า อันเนี้ยถ้าบอกไว้ก่อนนะ เป็นตัวทางเลือกนะ ไม่ใช้ก็ได้นะ ก็คือเราจะใช้ไอตัวเนี้ย หรือว่าเอมิยะเนี่ยน่าจะชื่อเอมิยะเนาะ Sword Controller วงเล็บฟิลเนี่ย เจ้าเอมิยะเนี่ยเราจะใช้แบบบางด่านจริงๆนะ ซึ่งในอีเวนต์เนี้ยเราก็จะใช้เป็นเรื่องของด่านไอ้ด่านใน Crystal Cave นะ ก็จะเป็นของอีเวนต์มัชนะ เพราะว่าต้นเกมเนี่ยไอตัวเอมิยะมันต้นเกมดีมากเลยนะ แต่ไม่ใช้ก็ได้นะ ไม่ต้องทำมันก็ได้นะสำหรับเอมิยะเราไม่ได้ใช้อะไรขนาดนั้นเนาะแล้วตัวสุดท้ายนะก็จะเป็นซิดคาเกโนะนั่นเองนะ หรือว่าลอร์ดซอมบรานะถ้าให้พูดจริงๆนะ ตั้งแต่เขาเรียกว่ากิลกาเมสเข้ามาเราไม่ได้แตะพี่แกอีกเลยนะ เพราะว่า เขาเรียกว่าไอ้ nuke อะหรือว่า skill ระเบิดเนี่ย เราคิดว่าเล่นกิลกาเมสดีกว่านะ เพราะฉะนั้นตัดไอ้นี่ทิ้งไปเถอะ นี่แหละก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับตัวละคร Miracle นะ เดี๋ยวเราไปกันต่อกับตัวละครระดับ LR กันเลยละกันนะ มาโดย LR เนี่ย choice ไม่เยอะนะ แถวแรกก็ไม่มีเลยเนาะแถว 2 ก็ไม่มี แถว 3 ก็ไม่มี แถวนี้ก็ยังไม่มีเนาะแถวนี้ก็ยังไม่มีอีก นี่ถึงแถวนี้นะ แถวนี้ดูไว้เลยนะ ซึ่งแถวเนี้ยเราใช้จริงๆก็จะมีแค่ Angelic Dragon นะ หรือว่ามังกรนั่นเองนะ ซึ่งเราจำชื่อจริงๆไม่ได้อีกแล้วนะ โดยพี่คนเนี้ยมีข้อดีแบบดีมากๆเลยเว้ย ก็คือเป็นตัวละครตีแอร์มี Flame 2 และที่สำคัญพออัพไปสักไม่แน่ใจว่ากี่ขั้นนะ มันจะมี skill ให้กดเว้ย เป็น skill Time Stop กับ Reverse นั่นเองนะ ซึ่งเป็นตัวที่เจ๋งมากๆเลยเว้ย ก็คือสำหรับคนที่ไม่มีอ่ะอาจจะน่าเสียดายสักนิดนึงนะ แต่สำหรับคนที่มีเราแนะนำให้มาใช้เว้ย เพราะว่าตัวมัน OP มากเลยนะสำหรับการเขาเรียกว่าเป็นตัว support นะ เออ ซึ่งพอเราพูดถึง Angelic Dragon แล้วเนี่ย เราก็ต้องมากันต่อเลยนะ พลาดไม่ได้เลยนะ ก็คือ Silver Hunter นั่นเอง หรือว่าไอ้มังกรตัวนี้นะ ซึ่งพี่แกเนี่ยเป็นตัวละครที่ OP อีกหนึ่งตัวละครเลยนะในบรรดา LR นะ เพราะว่าพี่แกมี Passive Freeze and Break นั่นเองนะ โดย Freeze and Break เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าทั้งแช่แข็งแล้วก็ทำให้ตัวที่แช่แข็งเนี่ยรับ damage ถึง 200%เลยนะ มันแบบ โหมัน OP มากๆ คือ damage มันแรงมากอะ่ะ คือแบบเอาไปตีบอสอะตี2-3ทีแม่งบอสเลือดกระจายเลยนะ ถ้าไม่นับโอบิโตะที่มันลบตัวละครนะ อันนั้นเป็นตัวที่น่ารำคาญมากเลยนะ เออ ซึ่งเจ้าไอตัวเนี้ย ถ้าเล่นตัวนี้แล้วเนี่ย เราจะพลาดไม่ได้เนาะที่จะมาเล่นเจ้า Silver Princess นะ หรือว่าเขาเรียกว่าเจ้าหญิงเหล็กมั้งไม่รู้เหมือนกันอะเราไม่รู้ชื่อจริงๆของมันเนาะ โดยพี่แกเนี่ยไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะ ก็คือพี่แกเนี่ยจะมีความสามารถคือ Freeze 2 นะ ก็คือข้อดีของตัวเนี้ยก็คือต้นเกมดีนะ อัพ4ขั้นเนี่ยตีไปแบบ Full AOE แล้วก็มีแช่แข็งด้วยนะ เออเป็นอีเวนท์ที่ตัวละคร OP ทุกตัวนะ แต่ว่าเราไม่ได้ไอ้ Wish Dragon นะ แม่งโคตรน่าเสียดายเลยนะ แล้วก็ไอ้ที่สำคัญเลยก็คือพี่แกมี category เนี่ยที่บวก damage ถึง 140%บวกระยะ แล้วก็ลบ SPA นะ เป็นหนึ่งใน category ที่ค่อนข้าง OP มากเลยเนาะ ก็คือถ้าสมมุติเล่นเนี่ยให้แนะนำนะก็จะมี Silver Princess Silver Hunter แล้วก็จะเป็น Fire Dragon Angelic นั่นเอง ถ้าเล่นเซตนี้ต้องมี 3 ตัวนี้เนาะ เออ ต่อไปก็จะเป็นเจ้าพีมเนาะหรือว่าโชโกะนั่นเองนะ ซึ่งตัวละครอย่างโชโกะเนี่ยเป็นตัวละครที่มีดีก็คือเรื่องของการฮิวฐานเนาะกับเรื่องของการล้าง buff นั่นเองนะ ซึ่งจริงๆมันมี2ร่างนะ แต่เอาจริงป้าร่างเนี้ยเราไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เลยนะ ตั้งแต่อัปเดตมาเนี่ยใช้ไปแค่2-3ครั้งเองมันก็คือตอนที่เอาไปทำคลิปที่ทำให้ดูตัวละครเนาะแล้วก็เล่นด่านนิดๆหน่อยๆนะเออแต่จริงๆอ่ะร่างแรกมัน OP กว่านะเออก็สรรพคุณประมาณนี้เนาะต่อไปนะก็จะเป็นเจ้าโกโจนั่นเองนะโกโจเนี่ยให้พูดตรงๆนะก็คือเราเอาไว้เล่นตอนฟาร์ม damage แค่นั้นแหละนะก็โดยเจ้าโกโจเนี่ยสามารถวันสูงได้ที่3ตัวอัปตันมี passive ที่สามารถเปลี่ยนได้ถึง3อันเนาะก็จะเป็น Knockback Disappear แล้วก็ Slow นั่นเองนะแล้วก็มีหยุดเวลานั่นเองนะซึ่งเราจำไม่ได้นะว่ามันหยุดเวลาเท่าไหร่นะเออแต่ก็เป็น1 choice นะเออ ต่อไปเนาะก็จะเป็นเจ้ากิลกาเมสอย่างที่เราเกริ่นไปต้นคลิปนั่นเองเนาะโดยเจ้ากิลกาเมสเนี่ยเป็นตัวละครหนึ่งที่แนะนำให้ทำนะเพราะว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่ nuke ดีมาก สามารถเอาไปเล่นได้หลากหลายนะ แต่ว่าพี่แกมันโดนแบนใน Abyss Dungeon นะ ก็น่าเศร้านิดนึงนะสรรพคุณของพี่แกหลักๆเลยก็คือ ยืนเขาตีเป็น Full AOE แล้วก็มี skill กด nuke ทั้ง map นั่นเองนะโอเค LR ก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองเนาะเดี๋ยวเราไปต่อกันระดับ Secret เลยละกันเนาะโอเค เรามาต่อกันกับ Secret แล้วกันเนาะโดยแถวแรกเนี่ยจะมีตัวที่เราใช้ก็จะเป็นเจ้า Butterfly Guard นั่นเองนะเราก็ไม่รู้ชื่อจริงๆของพี่แกเนาะโดยเป็นตัวละครระดับ Secret นะ โดยพี่แกเนี่ยมี passive ใหม่เป็น Sleep นั่นเองนะ จะทำการหยุดการเคลื่อนไหวของมอนเป็นสักช่วงระยะหนึ่ง แล้วก็จะบวก damage เป็น 20%นั่นเองนะ ซึ่งตัวละครพี่แกเนี่ยมีความสามารถอีกอย่างหนึ่งก็คือมี skill กดบวก damage เหมือนกับน้องไอเลยนั่นเองนะ แล้วก็เป็นตัวยืนเขาเนาะ ซึ่งการหาเจ้าตัวนี้สามารถหาได้จาก part ตอนนี้เลยนะ น่าจะเป็นตัวละครประมาณ 30 20นะมั้งจำไม่ได้ ไม่ใช่ 20 Smoker น่าจะ 30ก็เป็น tier ที่ 30 เนาะใน part นั่นเองนะ แล้วก็ตัวแถวต่อไปเนี่ย ไม่มีนะ ไม่มี ไม่มี มีแกมมี่อยู่ แกมมี่เนี่ยแนะนำให้ใช้นะ เพราะว่าเป็นตัวละครนึงที่ถือว่าครบเครื่องอยู่นะ แต่ถามว่าตอนนี้เราได้ใช้ไหมก็ไม่ได้ใช้นะ ถ้าไม่ได้เอาไปลง raid จริงๆอ่ะเราไม่ได้ใช้เจ้าแกรมมี่เลยเนาะ ข้อดีของแกรมมี่เลยก็คือมันมี random นะ แล้วก็อัปตันเนี่ยสามารถสร้างร่างโคลนได้นั่นเองเนาะ โดยแกรมมี่เนี่ยสามารถหาได้จาก Legend Stage เนาะ ก็จะเป็นด่าน Rune Society นะ ก็จะเป็นตัว drop 0.3%นั่นเองเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยแล้วกันนะ ปุ๊บ ลีอัส คิมสัน waifu เนาะ ก็ลีอัสเนี่ย เป็นหนึ่งตัวละคร ต้นเกมที่ดีเลยนะ วงเล็บสำหรับด่าน Metal นะ เพราะว่าจริงๆอาจจะดีในสำหรับด่านอื่นด้วยนะ แต่ว่าเราไม่ค่อยเอาไปได้ใช้นะ จริงๆเราจะเอาไปใช้แค่ด่านที่เป็น Metal นั่นเองเนาะ โดยต้นเกมเนี่ยมันตัวละครที่ดีมากเลยนะ เพราะว่ามี passive เป็น love เอาไว้เล่นกับ charm ตีติดคี100%แล้วก็ตีแอร์ด้วยนะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย อัพไม่กี่ขั้นเนี่ย น่าจะ 3-4 ขั้นเนาะ ก็ตีแบบ full AOE นั่นเองนะ เราแนะนำนะตัวนี้ถือว่าดีมากเลยนะ เอาไว้ลง Abyss เนี่ยชิวๆเลยเนาะ โดยการหาเจ้ารีอัสเนี่ยมาที่ summon นั่นเองนะUltimate Warrior ก็มี World Legacy ล่ะ น่าไม่มีนะ น่าจะมีแค่ Demonic Hunt กับ Ultimate Warrior นั่นเองเนาะ ไปกันต่อ อ่ะ ก็ไม่มีแล้วนะ มัสถามว่าได้ใช้ไหมก็ได้ใช้อยู่นะ จะใช้ไว้ใน category มันนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเจ้า Secret นะ เราไปกันต่อกับ UR เลยแล้วกันเนาะ แถว 4แถว 4 มีเนาะ ก็จะเป็นเจ้ามาการองนั่นเองเนาะ โดยมาการองเนี่ยเป็นตัวละครหนึ่งนะที่ต้นเกมถือว่าดีมากๆเลยนะ เพราะว่าตีค่อนข้างเร็ว เอาจริงๆนะต้นเกม late game ได้นะ เพราะว่าอัปตันก็มีเขาเรียกว่าเป็น skill หยุดเวลา 1 นาทีเนาะ แต่ว่าข้อเสียของมาการองเลยเนี่ยก็คือ มันตัวอัพแพงนะ ค่อนข้างใช้ตังค์เยอะมากๆเลยนะแต่ว่ามันมีดีที่ต้นเกมนั่นเองนะ อัพตันก็ดีนะ เพราะว่ามันก็ตีแบบตีเร็วเนาะ แล้วก็ตีเป็น circle นะ ไม่ได้ตีเป็นแบบซิงเกิลนะสรรพคุณก็จะเป็นประมาณนี้นะ เอาไปลงหอได้ แต่ว่าหอชั้นแบบสูงๆไปเราไม่แนะนำนะ มันอัพแพงเกินไปนะ ไปใช้ไอ้ dragon ดีกว่านะ ต่อไปเนาะแถวนี้ไม่มี แถวนี้ก็ไม่มี แถวนี้ก็ไม่มีนะ แถวนี้ก็ไม่มี จริงๆเนี่ย ไอ้เทรุกิเนี่ย ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะ แต่ว่าส่วนตัวเราไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะ เพราะว่า skill กดของมันอะ skill ผลักอะเหมือนมันจะใช้ค่อนข้างยากไปหน่อยเนาะ เพราะเวลาเราจะกดใช้เนี่ยมอนมันชอบตายก่อนนะ ก็ไปกันต่อนะ ตัวยอดฮิตนะ อย่างเจ้า เนี่ยมันชื่ออะไรนะจำไม่ได้แล้วนะ เรียกว่าเทมเวอร์ฟุโกะแล้วกันเนาะ เป็นหนึ่งตัวละครที่คล้ายๆกับซงจินอูอยู่นะ แต่ถามว่าใช้จริงไหม ไม่ค่อยได้ใช้ว่ะ ถ้าไม่ได้อิงเขาเรียกว่า category แล้วก็ไม่ค่อยได้หยิบมาใช้เลยนะใน patch สมัยนี้นะ ข้ามไปแล้วกันเนาะ แถวนี้ไม่มี ตัวนี้พลาดไม่ได้นะ ก็คือเจ้าเดนจินั่นเองนะ เดนจิมี2ร่างเนาะ ก็จะเป็นร่างตัดไม้นะ กับกลายเป็นเลื่อยซะเองเนาะ ซึ่งปกติเราจะใช้เป็นร่างแรกนะ เพราะว่าเป็นตัวฟาร์มเงินที่ทำออกมาได้ดีนะ เป็นตัวละครที่เขาเรียกว่าฟาร์มเงินทุกๆวินะ ไม่ใช่แบบ skip wave เหมือนกับเจ้า ไอนะ ก็นั่นแหละ เราก็อัพดาวตันหมดทุกอย่างเลยนะ มันอัพตันได้ไงอ่ะ อ๋อ เราน่าจะเปลี่ยนร่างเป็นร่างสองแล้วค่อยอัพเนาะ ซึ่ง stat โคตรสวยอะบอกเลยนะ ซึ่งเจ้าเดจิเนี่ยเป็นตัวละครหนึ่งที่แนะนำนะ สามารถหาได้จากในตู้นะ ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเป็น Demonic Hunt จะเป็น UR ไหนวะ UR UR นี่ก็จะเป็นตัว 0.496% เนาะ ตัวอื่นน่าจะไม่มีนะ น่าจะมีแค่ Demonic Hunt เนาะ ไปกันต่อ แถวนี้ก็ไม่มีเนาะ แถวนี้ก็ไม่มีนะ ชินจิฮิราโกะ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ OP เอาเรื่องอยู่นะ แต่ว่าส่วนตัวเราเอาไปใช้แค่ตอนฟาร์ม damage เนาะ ก็จะเป็นรีเวสกับตันนั่นเองนะ โดยพี่แกเนี่ยมีความสามารถ passive ที่ไม่ได้บอกเนี่ย ก็คือเป็น เขาเรียกว่า reverse มอนที่อยู่ในระยะนะ เป็นตัวหนึ่งที่เจ๋งเนาะ แล้วก็อัพตันเนี่ยมี skill ให้กดเป็นโคลนมอนนั่นเองนะ ก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่เอาไว้ยื้อ wave ค่อนข้างดีเลยนะ ก็ประมาณนี้แหละสรรพคุณของพี่แกเนาะ ไปกันต่อ ไม่มีนะ ไม่มี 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 มีลุงราเมง ลุงราเมงอ่ะถือว่าเป็น choice แล้วกันเนาะ ก็คือ ไอเนี่ยจะเอาไปเทียบกับเดนจิเนาะ ซึ่งลุงราเมงเนี่ยข้อดีเลยคือมันจะให้ทั้งเงินและอาหารนะ แต่ถามว่ามันอัพแพงอ่ะ คือลุงราเมงมันอัพแพงเนี่ย ถ้าให้เลือก เอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าสมมติว่าคุณใช้เซนคุแล้ว คุณไม่ต้องใช้ลุงราเมง เอางี้ดีกว่า ใช้ลุงราเมงก็ต่อเมื่อคุณไม่มีเซนกุนั่นเองนะ ไปตอนต่อ ปึ๊บ ก็หมดแล้วนะ แถวนี้ก็หมดละ ก็ประมาณนั้นเนาะ ต่อไปก็จะเป็น SR นะ มา SR แถวแรกก็ไม่มีเนาะ แถว2ก็ไม่มีนะ จริงๆเราแนะนำลูเดียสนะ ลูเดียสสำหรับคนมือใหม่นะ มันก็เก่งในระดับหนึ่งเลยนะ เพราะว่าเป็นตัวตีคริแล้วก็ เขาเรียกว่า ตีไปแบบ Full AOE นะ แต่เราไม่แน่ใจนะว่าปัจจุบันยังใช้ได้อยู่ไหม แต่ว่าในสมัยก่อนตัวมัน OP มากๆเลยนะ ที่สำคัญมัน remodel มาด้วย ค่อนข้างที่จะเท่เลยนะ ไปกันต่อ ไม่ได้เก่งขนาดนั้นน่ะ ไอคิรัวใช้ มากะลองดีกว่า ไปกันต่อ ตัวนี้พลาดไม่ได้ ก็คือจะเป็นเรื่องของโนเอลนั่นเองนะ ซึ่งโนเอลเนี่ยเป็นตัวละครหนึ่งที่ถือว่าดีเลยนะ เอาไว้ลงพวกด่านที่เป็น raid น้ำ story น้ำอะไรได้นะ แต่ข้อเสียคือต้นเกมมัน ต้นเกมยากอะ่ะ วงมันเล็กนะ แล้วมันก็ตีค่อนข้างช้าด้วยนะ ไปกันต่อ เสียดายอ่ะ ลูกรักไม่ติด meta นะ แต่เรารอกรอบทองนะ แต่เราอวยมากๆเลยนะ มากะ ในย่ามันแบบเกมโคตรใจร้ายอ่ะ category ก็ไม่มีนะ เดี๋ยวไปกันต่อเลย ตัวนี้ เราจำชื่อมันไม่ได้นะ แต่มันเป็นตัวหนึ่งที่สามารถเอาไว้โซโล่ด่าน Shadow ได้นะ เล่นแค่ตัวเดียวนะ ก็สามารถจบ Challenger มันสามารถเอาไว้ลงแบบ Challenger ของซิดได้แบบชิวๆเลยนะ นั่นแหละข้อดีของมันเนาะ แล้วก็มี skill Recovery บวก damage นั่นเองนะ ปึ๊บ แถวนี้ไม่มีละ ก่อนก็ไม่ได้ใช้เลยนะ แถวนี้ก็ไม่มีเนาะ แถวนี้ก็ไม่มี โอเคหมดแล้วประมาณนี้สำหรับเจ้า SR นะ ไปกันต่อกับตัว R เลยนะ โดยระดับ R นะ น่าจะมีไม่กี่ตัวหรอก แถวแรกก็ไม่มีนะ แถว2ก็ไม่มีนะ แถว3ก็ไม่มีอีกอ่ะ แถว4 แถว4มีนะ ก็จะเป็นเจ้าลิกะนั่นเองนะ ก็คือถ้าให้พูดนะลิกะเป็นตัวละคร charm ต้นเกมนั่นเองนะ ปกติเราจะใช้ลิกะมากกว่าไอ้ Dark Flame Lover เนาะ เพราะว่าต้นเกมมันตี ถือว่าเร็วไหมไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะ แต่ว่าต้นเกมดีกว่าเจ้า Dark Flame เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ตีเป็นแบบ circle นั่นเองนะทำให้ต้นเกมดีมากๆเลยนะ เอาไว้ combo กับพวกที่ตีติด love นั่นเองนะ ประมาณนั้นเนาะ ที่เหลือก็ไม่มีละ เสียดายอ่ะที่ไอดีโอมันไม่เก่งนะ ถ้าดีโอเก่งกว่านี้มันน่าจะ OP กว่านี้นะอ๋อก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวละคร R นะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเจ้าตัวละครระดับ C นั่นเองนะ มันน้อยมาก จริงๆไอสุคุนะเนี่ยสามารถเอาไปเล่นจริงๆได้นะ แต่ว่าหลังๆมาเราไม่ค่อยได้ใช้เนาะ เพราะว่าเราไปใช้พวกมังกรซะมากกว่านะ ตระกูลมังกรแม่งดอดเก่งจริงๆนะ แล้วก็จะเป็นเรื่องของบลอสซัมนะ หรือว่าซากุระนั่นเองนะ โดยตัวเนี้ยมันมี skill กดก็จะเป็นเรื่องของการ Recovery อาหารนั่นเองนะ แต่อย่างที่บอกไปนะ ถ้าสมมติว่ามีเรื่องของเซนคุแล้วก็ไม่ไปใช้หรอกนะ ก็นั่นแหละนะ โดยรวมเรื่องของตัวละครที่แนะนำก็จะมีประมาณนี้นั่นเองนะ เดี๋ยวเราจะทำการใส่เป็นรูปให้อีกทีหนึ่งละกันเนาะ ส่วน ต่อไปนะก็จะเป็นเรื่องของการแนะนำทีมนั่นเองนะ มาโดยเซตทีมที่เราจะแนะนำเนี่ย เราจะขอแนะนำแค่เป็นเซตไต่หอละกันเนาะ เพราะว่าด่านอื่นๆเนี่ยคุณสามารถไปประยุกต์ใช้เอาเองได้นะ โดยเซตไต่หอเนี่ยจะมีทั้งหมด 2 ทีมนั่นเองเนาะ ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะ โดยแต่ละหอเนี่ยจะมี เขาเรียกว่าด่านที่แตกต่างกันไปนะ โดยหลักๆ ด่านที่มันจะยากๆเลยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของด่านเขาเรียกว่า Element เนาะกับด่านเขาเรียกว่าจะเป็นด่าน Metal นั่นเองนะ โดย standard เนี่ยเซตที่คุณเห็นอยู่เนี่ยสามารถเอาไปเล่นได้ทุกด่านเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น ด่านธรรมดา ด่าน Element นะอะไรประมาณนี้มันจบได้หมดเลยเนาะ โดย damage หลักๆของเซตนี้นะก็จะเป็นเจ้ามังกรนั่นเองนะ ให้ดูตามนี้แล้วกันนะก็จะเป็นเจ้ามังกรนั่นเองเนาะ แล้วก็เรื่องของตัวแรกเนี่ยอย่าง Silver เนี่ยมันก็จะเป็นการให้ boost category นั่นเองนะ แล้วก็จะทำการต้นเกมนั่นเองนะ โดยเจ้ามังกรสายฟ้าเนี่ยมันจะเป็นตัว sup นั่นเองนะ เอาไว้ Time Stop กับ Reverse ตอน late game นั่นเองนะ ส่วนเจ้าโชโกะหรือว่าพีมเนี่ยเอาไว้เป็นตัวละครที่ฮิวฐานนะ เพราะว่าบางด่านเนี่ยจะมีบอสที่สามารถกินเลือดฐานเราได้นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีโอหรือว่าโดฟลามิงโกนั่นเองเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเอาไว้ลบ buff หรือว่าลบ stun นั่นเองนะ อีกตัวนึงก็จะเป็นเจ้าเดนจินั่นเองเนาะ เดนจิก็เอาไว้ฟาร์มเงินนะ อย่างที่รู้กันเนาะ ส่วนเซนคุเนี่ยก็สรรพคุณมันก็ดีอ่ะ ไม่มีเซนคุก็ใช้เป็นน้องไอก็ได้นะ โอเคนะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ Metal นั่นเองนะ ก็จะแนะนำเป็นเซตนี้เลยนะ โดยตัวละครที่ใช้เนี่ยก็จะมีเจ้ายูตะนะลีอัสนะ แล้วก็จะเป็นเจ้าลิกะ แล้วก็จะเป็นมังกรสายฟ้านะ แล้วก็จะเหมือนเดิมเนาะ เดนจินะ ซึ่งจริงๆตรงนี้ต้องควรจะเป็นเจ้าด็อกเตอร์สโตนหรือว่าเซนคุเนาะ หรือว่าใช้เป็นน้องไอก็ได้นะ ไม่ได้แย่นะ นั่นแหละ โดยเซตนี้เนี่ยเป็นเซตที่เอาไว้เล่นด่าน Metal นะ หรือว่าตัวด่านที่ต้องใช้ cri นั่นเองเนาะ ตัวเกมก็ใช้เป็นลีอัสนะ อัพประมาณ 4-5 ขั้นก็ตีเป็นแบบ full แล้วก็ใช้เจ้า ลิกะเนี่ยเอาเป็นแบบว่าให้มันติด charm นั่นเองเนาะ ส่วนเจ้ามังกรเนี่ยก็เอาไว้เป็น sup stun reverse นั่นเองนะ แล้วก็ยูตะนะเอาไว้เป็น damage หลักใน late game นั่นเองเนาะ ก็ถ้าสมมุติว่าใครไม่มีเขาเรียกว่าเซตมังกรเซตแรกเนี่ยสามารถเอาไป ไอเซตมังกรตัวนี้ใช้ได้นะ ประมาณนั้นนั่นเองนะ หรือว่าถ้าไม่อยากเล่นเซตนี้มีอีกเซตหนึ่งแนะนำนะ ก็คือมันจะเป็นตัวไอ นี่เพนนะ เพนก็ครบเครื่องเหมือนกันนะสำหรับเจ้าเพนเนาะ เพราะว่ามันมี summon ตีแบบติดทุกธาตุเลยนะ จริงๆเอาเพนไปใช้ได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยได้ใช้เพนแล้วนะ เซตมังกรมัน OP กว่าเนาะก็เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะ คลิปนี้เนี่ยสร้างขึ้นมาเนี่ย เพราะว่า มีคนคอมเมนต์บอกนะ แล้วก็เราใช้ตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลนะ เราจะอ้างอิงจากเซตที่เราใช้จริงๆนะ แล้วก็ตัวละครที่เราหยิบมาใช้จริงๆนะ บางตัวอาจจะมีคนบอกว่าพี่ครับตัวนู้นมันเก่งนะ ตัวนี้มันก็เก่งนะ แต่อย่างว่านะเราไม่ได้หยิบมาใช้นะ มันก็อาจจะเก่งจริงๆเนี่ยนะ แต่ว่าเราไม่ได้หยิบมาใช้นะ เราจะแนะนำแค่ตัวละครที่เราได้ใช้จริงๆนั่นเองนะ ก็ประมาณนี้ละกันเนาะ เดี๋ยวเราจะทำภาพเขาเรียกว่าภาพสรุปไว้อีกทีนึงละกันเนาะสำหรับคนที่ขี้เกียจฟังคลิปจนจบนะ เดี๋ยวเราจะเอาภาพนั้นนะไปใส่ไว้ต้นคลิปละกันเนาะ ก็ประมาณนี้ละกันนะสำหรับคลิปนี้นะ ถ้าดูจบแล้วมีข้อติหรือว่าข้อสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะ แล้วก็ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะ อยากจะลงไปอ่านมากๆเลยนะ ก็ประมาณนี้ละกันเนาะ ขอบคุณครับที่รับชมจนจบจุ๊บมั่ว